จากคลิปวิดีโอที่แล้วหลวงปู่อ่ำท่านกล่าวว่าตั้งแต่ชั้น 6 ลงไปจนถึงชั้นที่ 1 ตามชกามาพจรสวรรค์สงเคราะห์เข้าในชั้นจาตุมหาราชทั้งหมด ชั้น 6 ใต้ฟ้าสวงหรือฟ้าต่ำขุนขวัญเมืองสูงคุณหญิงแสงขวัญฟ้า หลวงปู่อ่ำท่านกล่าวว่าความจริงชั้นนี้มีมากชื่อมากหมู่คือคนทุกชั้นทั้งชายและหญิงตลอดถึงพระเณรชีอุบาสกอุบาสิกาผู้ใหญ่และเด็กที่มีบุญบารมีอันได้กระทำไว้ด้วยความเต็มใจได้ดับชีวิตไปเกิดเป็นผีฟ้าหรือโอปาติกะอุบัติอยู่พักเพื่อชำระส่วนติดมนุษยภาพให้สะอาดแล้วจึงเข้าหมู่อุบัติเทพหรือที่เรียกว่าผีฟ้าได้ด้วยสวัสดีจึงเป็นทิพย์บริสุทธิ์มีมาเกิดพักอยู่ที่นี่ทุกผู้ทุกหมู่ทุกพวกต่างร่วมกันยกผู้เรียบร้อยดีมักมีฌานของมนุษย์อยู่ประจำแต่ยังซื่อสัตย์ต่อความรักกันและยังรื่นเริงสนุกสนานบ้างขึ้นไปเป็นหัวหน้าในชื่อขุนขวัญเมืองฟ้า มีหน้าที่สอนความรู้ศีลธรรมหรือเทพธรรมขุนสีขาวนวลผ่องใสกลิ่นธูปจันแดงในหน้าที่ขุนทรงรัดเกล้ายอดบัวหลวงตูมทรงแพรขาวสะอาด ขลิบชายทองทั้งนุ่งและห่มบางทีทรงเสื้อครุยขุนหญิงสีขาวเหลืองผ่องใสกลิ่นน้ำอบไทยหอมเย็นสดชื่นและเตยหอมในหน้าที่ขุนหญิงทรงรัดเกล้าดอกสัตบงกฎกลีบนอกแย้มบานกลีบในตูมทั้งถุงและสบายแพรเหลืองอ่อนบางทีเรียกแม่ชีสีงามและชั้นนี้คืออากาสัตเทพต่ำ เท่าที่กล่าวมานั้นเป็นธรรมนิยมของขุนและที่ประพฤติกามาพจรกุศลแท้ๆส่วนที่ยังมีอุปนิสัยมนุษย์อยู่หรือชอบอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นคือคนผีหรือมนุษย์เทพนั้นต่างจากคนเช่นพระชื่อกอรักใคร่ชีชื่อขอคิดเพียงในใจตามภาวะที่ยังเป็นปุถุชนยังไม่ผิดวินัยเพราะอาบัติโทษทางใจนั้นไม่มี ต่อเมื่อปรากฏออกทางกายและวาจาจึงผิด ส่วนเทพผีนั้นเป็นทิพย์หรือวิญญาณรูปอภัสรกายเป็นส่วนกำลังแสงละเอียดจึงสำเร็จตามพลังจิต เช่นเทพบุตรกอคิดรักใคร่เทพธิดาขอคิดจะพูดอะไรจะเกิดเป็นแสงเสียงขึ้นหรือคิดอยากเห็นจะไปถึงทันทีถ้าเทพธิดาขอรับผัสสะทิพย์ไม่รู้สึกรักตอบเทพบุตรนั้นจะได้สมรักด้วยนิมิตเช่นภาพในฝัน แต่ถ้าเทพธิดาขอรู้รักตอบจะสมบูรณ์รักตลอดคือต้องการอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นเช่นคู่นี้อาจร่วมรักกันสนุกจนลืมหมดกำลังก็ต้องเคลื่อนหรือไปผิดคู่เข้าก็ต้องเคลื่อนหรือเกิดชั้นสูงขึ้นก็พยายามทำให้ดีจนมีกระแสทิพย์เข้าได้เกิดไปร่วมรักของผู้อื่นเข้าถูกบังคับให้เคลื่อนที่เรียกว่าถูกลงอาญาสวรรค์ ส่วนที่ดีๆเพราะอยู่ใกล้มนุษย์จึงเห็นมนุษย์ตลอดที่เห็นมนุษย์ชายหญิงประพฤติกามารมณ์ตามปกติหรือแบบวิตถารก็เกิดละอายหรือเกลียดชังหรือสังเวชว่าจมอยู่ในสิ่งสกปรก ถึงกระนั้นธรรมชาติปุถุชนก็ยังชอบที่สะอาดประณีตสดใสอย่างนี้ที่สวรรค์คือเป็นที่ติดและข้องใจอยู่เหตุนี้ชั้นนี้จึงเป็นชั้นที่พักชำระเครื่องติดของมนุษย์เฉพาะเรื่องความรักกามคุณมีเฉพาะคู่และมีละอายประจำจึงผิดจากมนุษย์สัตว์เดรัจฉาน ชั้นที่ 5 เจ้าฟ้าเมืองขุนคุ้มเมืองขุนหญิงร่มสีเมืองหรือขุนหญิงกำพูขุนนั้นกายมีสีขาวแดงหรือสีเพทายใกล้สีผิวของมนุษย์ดีเชิดยอดลอมพอกทรงเครื่องเทพสีต่างๆไม่แน่นอนกลิ่นลาตีอ่อนๆบ้างกลิ่นธูปร่ำบ้าง ขุนหญิงสีขาวผ่องกลีบมะลิลัดเกล้ามีกระบังหน้ายอดดอกบัวเผื่อนแพรทรงสบายยกเหลืองทองบาง กลิ่นขี้ผึ้งสีปากบ้างกลิ่นน้ำอบหอมเย็นๆบ้าง วิมานปราสาทลายกนกแบบศาลเจ้าบ้างวิมานปราสาทยอดบ้างชั้นนี้มีมากทุกเมืองแต่ยกเมืองหลวงให้ผู้เป็นใหญ่ตามโลก ชั้น 4 เจ้าถิ่นที่หรือเจ้าที่ขุนถิ่นที่ขุนหญิงศรีพลายหรือเจ้าแม่จอมขวัญชื่อเหล่านี้เป็นชื่อรวมเมื่อแยกออกแล้วมีชื่อต่างๆ ภูมิมัทเทพหรือพระภูมิมีชื่อแยกไปตามที่เช่น 1. พระชัยมงคล 2. พระนครราช 3. พระเทเพน 4. พระชัยศพ 5. พระคนทัน 6. พระธรรมโหระ 7. พระเทวเถน 8. พระธรรมิกราช 9. พระธาตุทาน ส่วนภูมิเทวีมีชื่อแยกออกไปอีกว่า 1. แม่เอื้อยอารี 2. แม่ศรีอาราม 3. แม่งามกาหลง 4. แม่จงคาวดี 5. แม่มีบุญญาหรือแม่ย่าแม่ซื้อ 6. แม่มาเลี้ยงลื่นหรือแม่เลี้ยง 7. แม่ชื่นขวัญมา 8. แม่พาขวัญใจ 9. แม่สายเชิญขวัญ ชั้นนี้ยังแยกออกเป็นชื่อตามสถานที่คือเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าเรือกเจ้าไร่เจ้านาขุนนั้นมักทรงขาวนวลรัดเกล้าหมวกยอด กลิ่นธูปน้ำปรุงชะลูดแป้งร่ำและกลิ่นดอกขนุนขุนหญิงสีขาวแดงเลือดฝาด ทรงถุงและสบายไหมหยกรัดเกล้างอบยอดมีกระบังหน้า กลิ่นขนุนสุกจำปาดะวิมานตึกหินโมราเทพชั้นนี้วัยผู้ใหญ่ ชั้นที่3เจ้าไม้ซึ่งใช้เป็นชื่อรวมมีกันมากและเป็นหมู่หมู่หรืออยู่เดี่ยวแล้วเป็นอิสระแต่อยู่ในความดูแลของเจ้าถิ่นเพราะเคารพกันเจ้าไม้หรือรุกขเทพรุกขมินีเทวี คือเจ้าพ่อโพเจ้าพ่อไทรหรือพระโพเทพารักษ์พระไทรเทพารักษ์เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ตานีหรือนางตานีเจ้าแม่ไทรทองการแต่งกายและกลิ่นก็ต่างกันเจ้าพ่อหรือหัวหน้าขุนหรือพ่อขุนใช้ถุงบ้างจุงกระเบนบ้างมีเสื้อลายการหมวกยอดเจ้าแม่หรือแม่สาวนุ่งถุงจีบพกมีลายเชิงชายและลายหน้านางเสื้อสบายชายพาดไหล่ซ้ายถ้าไม่พาดก็ห้อยเป็นชายลงที่สวงซ้าย รัดเกล้ายอดพุ่มชั้นบ้างกลิ่นน้ำปรุงต่างๆกันสีก็ต่างๆกันและอยู่ที่ต้นไม้อะไรก็มีกลิ่นไม้ชนิดนั้นแต่เป็นชนิดน้ำอบที่มีสีสวยและกลิ่นหอมเป็นเครื่องหมายบุญจึงเป็นเทพเป็นเทพีแต่ถ้ามีกลิ่นเหม็นจึงเป็นผีและไม่ใช่พวกนี้วิมานแบบเรือนฝากระดานทองเท่าบริเวณพุ่มไม้หรือเท่าหมู่ละเมาะไม้ที่มีสิทธิ์อยู่พวกเขาอยู่กันได้เหมือนมนุษย์ที่สุขสบาย ชั้นที่สองเจ้าพลายเป็นชื่อที่เรียกกันรวมๆคือผู้ทรงความศักดิ์สิทธิ์ทรงความรู้เป็นครูอาจารย์วิทยาการแขนงต่างๆที่สมัยก่อนเรียกกันว่าขอมหรือบาซึ่งเป็นพวกวิทยาธรเทพยาธรวิทยาธรี วิทยาวดีพวกนี้อยู่ในเรือนก็ลำบากแก่ผีเรือนจึงอยู่ในอากาศที่ว่าง เช่นขุนสวงและแม่นางสางมาในชื่อว่าพ่อมดแม่มดคือแม่มดลูกธรรมเนียมของไทยเก่าในครูหมอมีตั้งรูปขุนสวงนางสางคือรูปชายเปลือยหญิงเปลือยชายคือขุนสวงในชื่อว่าพ่อมดหมายถึงหมอผีที่บอกยาหรือบอกวิธีรักษาที่เรียกกันว่ายาผีบอกหญิงคือนางสางในชื่อว่าแม่มดหมายถึงหมอมดลูกหรือหมอคลอด ขุนสันแสงฟ้ามาในชื่อว่าพระร่วงพ่อเลี้ยงแม่ยาซื่อฟ้ามาในชื่อว่าแม่ซื้อหรือแม่เลี้ยงขุนลายขวัญฟ้ามาในชื่อ ขุนแรกหรือขุนต้นหรือเจ้าพ่อนาเจ้าแม่โพศพมาในชื่อโพศพหรือเจ้าแม่ข้าวขุนอินและนางกวักมาในชื่อพ่อศิลแม่ศรีคือเจ้าโชคลาภและสอนความรักแก่คนรุ่นถ้าเป็นชายมีชื่อว่าเจ้าพลายหรือเจ้าสมิงพลายถ้าเป็นหญิงมีชื่อว่าแม่ทรงเพศวัยกลางแต่งตัวขาวมีรัดเกล้ามงคลถ้าเป็นเพลงก็ชื่อพ่อเพลงแม่เพลงชายแต่งตัวขุนศึกโบราณหญิงแต่งตัวแบบเจ้าหญิงโบราณถ้าเป็นพ่อหมอแม่มดวัยกลางพ่อหมอนุ่งห่มขาวแม่มดนุ่งห่มคลามหรือเขียวแก่ในชีวิตรักชายชื่อรักหญิงชื่อยมโดยหรือยม วัยจะเป็นวัยรุ่นสีทองคำถ้าเป็นชายสอนหญิงชื่อรักหรือแพทยาธร ถ้าเป็นหญิงไปสอนชายชื่อยมโดยหรือแพทยาตรี ถ้าเป็นเด็กมีชื่อรวมว่าลูกกรอกเวลานี้เด็กชายเรียกกุมารทองเด็กหญิงเรียกว่าน้องแก้วแต่งตัวแบบเด็กเกล้าผมจุกมีรัดเกล้ามีปิ่นปักสมัยเก่ายังมีอีกคือคนและพระผู้มีวิทยาคมขลังซึ่งตายไปเกิดเป็นเจ้าพลายผู้ศักดิ์สิทธิ์มีชื่อและเพศต่างๆกันเช่นที่สิงอยู่กับพระพุทธรูปและเทวรูปไทยรูปต่างๆพวกนี้เป็นผู้ทรงความรู้ไม่เกี่ยวกับอำนาจ จึงเข้าไปได้ทั่วถ้าบุญถึงจะไปเข้ากับพวกไหนก็ได้เพราะมีความรู้เป็นที่เคารพนั้นถืออยู่แล้ว เทพผู้ที่ใหญ่กว่าให้เกียรติโดยตลอดจึงเข้าได้ทั่วไปและพวกนี้ดูจะเป็นเทพชั้นนี้ที่แท้จริงวิมานแบบศาลเจ้า ชั้นหนึ่งเจ้าเรือนถ้าหากเป็นเจ้าหรือเทพเทวีรูปร่างสวยมีแสงใสแต่งตัวสีมีกลิ่นหอมแต่ถ้าเป็นผีแต่งตัวดำสกปรกมีกลิ่นเหม็นสางผิดกันตรงนี้ เจ้าเรือนครัตเทพเทพประจำเรือนผีเรือนถ้าเป็นชายมักเรียกว่าพ่อเรือนถ้าเป็นหญิงเรียกว่าแม่เรือนแต่งตัวก็ต่างๆกันมีกลิ่นก็ต่างๆกันสุดแท้แต่เมื่อเป็นคนชอบอย่างไรหรือทำการบูชากลิ่นอะไรมากก็เกิดสิ่งนั้นตามใจชอบชั้นนี้ใกล้คนมากที่สุดต่างกันเพียงเป็นทิพย์ที่ปรากฏบ่อยๆชายมักแต่งตัวแบบขุนนางไทยมีผ้าสีคาดเอวมีพู่ห้อยตรงพกหญิงมักแต่งตัวแบบสุภาพสตรี นุ่งถุงบ้างจูงชายกระเบนแบบหญิงบ้างมีสบายคล้องไหล่ซ้ายผูกชายเป็นผู้ที่เอวขวารูปร่างและวัยโดยมากเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นคนแก่ก็มีเป็นหนุ่มสาวก็มีเป็นคนวัยรุ่นก็มีสีขาวนวลแม้ในที่มืดก็มีแสงพลายสว่างให้เห็นได้วิมานปรากฏตามเรือนที่อยู่อาจจะเป็นเรือนฝากระดานหรือเป็นตึกแบบปัจจุบันแต่เล็กใหญ่ตามภาวะทิพย์ เมื่ออยู่ข้างนอกตัวก็ใหญ่หรือเท่าคนแต่เมื่อเข้าอยู่ในวิมานก็ย่อเล็กอยู่ได้แม้หลายๆคนก็อยู่ได้ไม่คับแคบเจ้าเรือนเหล่านี้รู้จักฐานะตัวดีว่ายังต้องอาศัยคนจึงต้องการคุ้นกับคนมักมาหาสู่หรือให้เห็นเพื่อรู้จักกันจึงไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรถ้าทำดีๆแล้วไม่ควรกลัวพวกเขาอาจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ประโยชน์สุขให้ตามพุทธภาษิตว่าตาปูชิตาปูชยันติพวกเขาถูกบูชาแล้วย่อมบูชาตอบ ถูกนับถือแล้วย่อมนับถือตอบ จากนั้นจะอนุเคราะห์ผู้นั้น เหมือนมารดาอนุเคราะห์บุตรและผู้ที่เทวดาอนุเคราะห์แล้วจะประสบแต่ความเจริญทุกเมื่อแต่ถ้าหากกระทำสิ่งไม่ดีพวกเขาเกลียดการกระทำจึงกระทำสิ่งให้ตกใจหรือให้กลัวได้เพื่อจะได้ละการกระทำอย่างนั้นฉะนี้เจ้าเรือนหรือผีเรือนไทยนี้จึงเป็นที่สวัสดิมงคลสถาน ตามพระพุทธภาษิตว่าย่อมถึงสวัสดีณทุกสถาน นั้นเป็นมงคลอันอุดมกว่ามงคลทั้งหลายเหล่านั้นเจ้าเรือนจึงหมายถึงเทียดทวดปู่ย่าตายายพ่อแม่เจ้าของกระดูกที่ตายไปแล้วอันเป็นต้นตระกูลของลูกหลาน ซึ่งคนไทยในสมัยก่อนเมื่อกระทำศพเสร็จแล้วได้เก็บกระดูกมาตั้งไว้ในเรือนเจ้าเรือนผีเรือนหมายถึงพวกเหล่านั้นก็ได้หมายถึงดวงชีวิตหรือวิญญาณรูปหรือทิพกายของท่านเหล่านั้นก็ได้เหตุนี้เจ้าเรือนผีเรือนจึงไม่เป็นสิ่งที่น่ากลัวกลับเป็นปูชนียมงคลสถานจึงนับถือผีเรือนกันมาตลอดกาลไทยโบราณ หลวงปู่อ่ำท่านเขียนบันทึกไว้ตอนท้ายว่าขอบันทึกไว้ที่นี้ว่าเป็นวิชาสางใสไม่ใช่อุตริมนุสธรรม ในกุฏิของหลวงปู่เมื่อเวลาประมาณ 4:30 เมื่อนั้นหลวงปู่กำลังตื่นอยู่ปรากฏผู้ชายสองคนเพียงครึ่งหนึ่งท่อนล่างอยู่ในเงามืด ปรากฏสว่างแบบกลางวันและเฉพาะที่ปรากฏสังเกตว่าจะไม่ใช่หลอกคือลืมตาอยู่และท่าทางปกติปรากฏผิวเนื้อหนังแบบคนเมื่อเขาพูดกันว่าสร้างบ้านเสร็จแล้วจะไปอยู่อีกคนหนึ่งหลวงปู่จำไม่ได้ว่าคนขวาหรือคนซ้ายพูดและถามว่าเสร็จแล้วหรือจะไปอยู่เมื่อไหร่ตอบว่าจะไปเดี๋ยวนี้ไปด้วยกันขอกราบลาทั้งคู่ยกมือกับพุ่มมาทางหลวงปู่แล้วกลับหันไปพร้อมกับดับแสงหมดรูปนั้นหายไปได้มองเห็นและได้ยินตลอดจึงแน่ใจว่าเป็นเจ้าของกุฏิคงอยู่มานานแล้วจึงปรากฏให้เห็นด้วยตาเนื้อพูดกันให้ได้ยินด้วยหูเนื้อทุกๆอย่างเป็นอย่างคน ส่วนคุณเจริญไปพักทำความสงบในที่ที่เขาว่านางไม้ดุและได้พบกับนางไม้นั้นในแบบเจ้าหญิงไทยคือทรงผ้ายกทองทรงสบายทองเข้ามาหาเยี่ยมเยือนไม่ใช่ทางกามคุณ เอาผ้าห่มมาให้และขอนอนพักด้วยคุณเจริญเล่าว่าได้มองเห็นด้วยตาเนื้อ ได้ยินเสียงด้วยหูเนื้อขออนุญาตจับต้องเพื่อต้องการรู้ว่าเหมือนคนไหม คุณเจริญเล่าว่านุ่มนิ่มเหมือนคนมีไออุ่นเหมือนคนสำหรับหลวงปู่อ่ำแล้วนางไม้หรือพวกเจ้าหญิงจะเห็นเพียงแวบเดียวหลวงปู่จึงถามว่าเป็นเพราะเหตุใดจึงไม่ปรากฏตัวนานๆนางไม้ตอบว่าเนื่องจากหลวงปู่เป็นพระถ้าปรากฏตัวให้เห็นนานๆจะเกิดหลงซึ่งจะทำให้มัวหมองได้หลวงปู่ถามต่อไปว่าพวกท่านเป็นผีฟ้าหรือผีนี้ทำไมจึงสวยงามที่คนเขาเล่าลือนั้นน่าเกลียดน่ากลัวนางไม้ตอบว่าด้วยท่านมีแต่เมตตาแผ่ส่วนบุญให้เสมอได้รับกระแสที่เป็นร่มเย็นสดชื่นจึงทำให้เขาสวยขึ้น ที่เป็นอย่างนี้ยืนยันวิญญาณรูปหรือทิพกายนี้มีอยู่ในภาวะคนแต่พิเศษกว่าก็คือให้ปรากฏก็ได้ให้หายก็ได้ เป็นพลังทิพย์ที่เป็นได้และมีอยู่ ในทางพุทธศาสนามีว่า มนุษย์สาตนุกานุมาวา มนุษยชาติมีตนุกานุภาพ คืออนุภาพประจำตน เช่น จิตทางกายบังคับอวัยวะให้แข็งให้อ่อนได้ จิตบังคับสมองให้คิดหรือสงบได้ แม้เทวานุภาพก็มีพลังแรงกระทำให้ปรากฏรูปเสียงกลิ่นรสได้ หรือทำให้หายไปก็ได้ อนุภาพทั้งทิพย์และมนุษย์เป็นอย่างนี้ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้อยู่ใกล้ตัวเรามาก จนบางครั้งมีอาการขนลุกซู่ เหมือนมีคนกำลังจ้องมองเราอยู่ ทั้งที่เราอยู่เพียงคนเดียว ก็ขอให้รับรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริง และมีมาช้านานแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นกำลังใจ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ